One Day Story สวัสดีค่ะ สาวอเมริกันเปิดใจ อะไรทำให้เมืองไทยต่างจากอเมริกา เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากสาวอเมริกันคนหนึ่งที่เคยมาเรียนต่อปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในช่วงปี 2018 ถึง 2020 โดยเธอนั้นมีชื่อว่าชาลิสาเอนเก้ ตลอดเวลาที่เธออยู่ในเมืองไทยนั้น เธอได้สัมผัสกับวิถีชีวิตความเป็นไทยในหลากหลายรูปแบบ และเธอก็ได้นำสิ่งดีๆที่เธอได้รับจากเมืองไทย ไปเขียนเป็นบทความ และทำคลิปบอกเล่าเผยแพร่ไว้ในโลกโซเชียลมากมายหลายเรื่อง โดยเรื่องที่เป็นไวรัลมากๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เธอถูกคนไทยชวนไปนู่นชวนไปนี่มากมายหลายที่ ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่ปฏิเสธ และตามเขาไปทุกที่ด้วย และสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรู้สึกดีๆ ที่เธอมีต่อคนไทย และได้ทำเป็นคลิปเผยแพร่ไว้ในช่อง TikTok ของเธอเอง โดยเธอได้ใส่คำบรรยายคลิปของเธอไว้ว่า นี่คือค่ำคืนที่ฉันชอบมากที่สุดในประเทศไทย ฉันคิดถึงการได้อยู่ที่นั่นมากๆ พี่ก๊อตมักจะอยู่ที่ร้านซ่อมรถของเขา และเขาก็มักจะทำอาหารเพื่อแบ่งกันกินกับเพื่อนๆที่มาเล่นที่ร้านของเขาอยู่เสมอๆ ถ้าดูจากในคลิปของเธอ แอดคาดว่าเธอน่าจะกลับมาเที่ยวที่เมืองไทย และได้คุยแชทกับพี่คนไทยคนหนึ่ง ซึ่งเธอเรียกพี่คนนั้นว่าพี่ก๊อต และน่าจะเป็นพี่ที่เธอรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วตอนที่เธอมาเรียนอยู่ที่เมืองไทย โดยเธอได้เอาแชทนั้นมาให้ดู ใจความประมาณว่า เธอกลับมาเที่ยวที่เมืองไทย พี่ก๊อตก็เลยชวนเธอไปกินข้าวด้วย แล้วเธอก็ได้เล่าเรื่องราวหลังจากนั้นว่า ฉันก็เลยไปที่ร้านของพี่ก๊อต เพราะเขาบอกฉันว่า เขากำลังทำขนมจีนให้ฉันเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับการกลับมาที่เมืองไทย และเมื่อฉันไปถึงร้านของพี่ก๊อต พี่เขาก็จัดขนมจีนจานใหญ่ให้ฉันทันที ขนมจีนเป็นหนึ่งในอาหารไทยจานโปรดของฉันเลยนะ และมันก็เป็นอาหารไทยที่ฉันไม่สามารถหาซื้อได้จากร้านอาหารในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย มันเหมือนกับเส้นบะหมี่ลื่นๆ แล้วก็ราดซอสลงไป บางครั้งมันก็เป็นน้ำจิ้มหวาน ซึ่งดูเหมือนกับของหวานมากกว่า แต่บางครั้งมันก็เป็นน้ำจิ้มรสเผ็ด และทุกคนก็กินมันเหมือนกับมื้ออาหารหลักทั่วไป และขนมจีนก็อาจจะเป็นเมนูที่เผ็ดที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลยก็ได้ ปกติแล้วแค่ฉันกินเผ็ดนิดหน่อย น้ำตาของฉันก็เริ่มไหลแล้ว และในระหว่างที่ฉันกินจนน้ำตาไหลอยู่นั้น พี่ก๊อตก็เดินผ่านมาแล้วถามฉันว่า เป็นยังไงบ้าง ฉันก็ตอบเขาไปว่า ฉันเผ็ดจนน้ำตาไหลแล้ว พี่ลืมไปแล้วหรอ ว่าพี่ทำให้ใครกิน แล้วเขาก็หัวเราะ พร้อมกับบอกฉันว่า เธอต้องกินขนมจีนอย่างน้อย2 จานนะ เพราะพี่ทำเอาไว้เยอะมาก ฉันก็ตอบพี่เขาไปว่า โอเคโอเค ฉันจะทำให้ดีที่สุดนะ แต่ตอนนี้ฉันขอกินน้ำก่อน ถัดจากร้านพี่ก๊อตจะมีร้านขายของเล็กๆที่มีขายน้ำแข็งและเครื่องดื่มอยู่ด้วย ฉันเดินไปที่ร้านนี้ แล้วก็บอกกับพี่เจ้าของร้านว่า มีเบียร์สิงห์ไหม พี่เจ้าของร้านตอบฉันมาว่า มีอยู่แล้ว และเขาก็เดินไปที่ตู้เย็นเล็กๆในร้านของเขา พร้อมกับหยิบเบียร์ออกมา1ขวด แต่เขาไม่หยุดแค่นั้น เขาหยิบเพิ่มออกมาทีละขวด ทีละขวด รวมแล้วเขาหยิบออกมาทั้งหมด5ขวด พร้อมกับเอามาวางไว้ที่เคาน์เตอร์คิดเงินของเขา และถึงแม้ว่าภาษาไทยของฉันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ฉันก็มั่นใจว่าฉันไม่ได้สั่งเบียร์5ขวดเลยนะ และมันก็เป็นขวดใหญ่ซะด้วย เยอะแบบนี้แบ่งกันกินได้หลายคนเลย แน่นอนว่าในเมื่อเขาหยิบมาให้แบบนี้แล้ว ฉันก็ไม่อยากปฏิเสธ ฉันก็เลยซื้อเบียร์มาทั้ง5ขวด ฉันกลับมาที่โต๊ะที่ร้านพี่ก๊อตพร้อมกับเบียร์ถุงใหญ่ แล้วพี่ก็ทำหน้างงๆถามฉันว่า โอ้โห ซื้อมาให้ใครกินละนั่น เธอจะจัดปาร์ตี้หรอ ฉันก็ตอบพี่เขาไปว่า เปล่าๆ ฉันซื้อมาแบ่งพี่ๆกินไง และพี่ก๊อตก็บอกฉันว่า เขากินไม่ได้ เขาถูกสั่งห้ามดื่มอีกต่อไป ส่วนเพื่อนของพี่ก๊อตก็บอกเหมือนกันเลยว่า พวกเขาก็ไม่กินเหมือนกัน ฉันคิดในใจทันทีเลยว่า งานเข้าฉันแล้ว ฉันคงต้องดื่มคนเดียวแล้ว และหลังจากที่ฉันกินขนมจีนไปได้2จาน ฉันก็กินเบียร์หมดไป1ขวด เพราะว่าขนมจีนเผ็ดมาก และท้องไส้ของฉันก็เริ่มปั่นป่วนแล้วด้วย ฉันก็เลยบอกพวกพี่ๆไปว่า ฉันคงต้องพอแค่นี้แล้วนะ ฉันไม่ไหวแล้ว แต่ปรากฏว่าพวกพี่ๆเขาไม่หยุดแค่นั้น พี่ก๊อตเริ่มย่างเนื้อ และที่มากกว่านั้นก็คือ เพื่อนๆของพี่ก๊อตปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับอาหารในมือ งานปาร์ตี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว เนื้อย่างที่พี่ก๊อตทำ ฉันคิดว่ามันอร่อยมาก แถมพี่เขายังทำน้ำจิ้มสำหรับจิ้มมันด้วย ฉันคิดว่าฉันสามารถกินเจ้าเนื้อย่างนี้ได้ทุกวันไปตลอดทั้งชีวิตของฉันเลยนะ ซึ่งฉันก็บอกแบบนี้ให้พี่เขาฟังด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าพี่เขาจะภูมิใจมากๆ เพราะหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเอาเนื้อออกมาย่างมากขึ้น มากขึ้น ซึ่งฉันคิดว่าฉันกินไปทั้งหมด4จานเลยนะ ฉันรู้สึกอายนิดหน่อยที่กินไปเยอะขนาดนั้น แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้ฉันหยุดหยิบมันใส่ปากของฉันเลย และหลังจากที่มีเพื่อนๆของพี่ก๊อตมาร่วมวงมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็มีคนช่วยดื่มเบียร์ที่ฉันซื้อมาแล้ว ฉันคิดในใจเลยว่า ขอบคุณพระเจ้า แต่เพื่อนของพี่ก๊อตก็ช่างดีเหลือเกิน เขาไม่ยอมปล่อยให้เบียร์ในแก้วของฉันเหลือน้อยกว่าครึ่งแก้วเลย เขาเทเบียร์เพิ่มให้ฉันจนเต็มแก้วตลอด บางครั้งแค่ฉันจิบไปทีเดียว พี่เขาก็เทเพิ่มให้ฉันทันที ฉันไม่รู้ว่าฉันดื่มไปมากแค่ไหนนะ แต่ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าฉันดื่มไปเยอะมาก ฉันมีลูกอมเม็กซิกันติดมาด้วย ฉันก็เลยแบ่งให้พวกพี่ๆลองชิม บางคนก็บอกว่ามันเปรี้ยวมาก บางคนก็บอกว่ามันไม่เผ็ดเลย บางคนก็บอกว่ารสชาติดี ใช้ได้ แต่บางคนก็เหมือนจะไม่ชอบเอาเลย แล้วก็มีพี่คนหนึ่งชื่อว่านัทหายตัวไปครู่หนึ่ง และเขาก็กลับมาพร้อมกับลูกอมที่ทำจากมะขามของไทย เพราะว่าฉันให้พวกเขาลองลูกอมเม็กซิกันที่ทำจากมะขามเหมือนกัน พี่นัทบอกฉันว่า เอากลับบ้านไปด้วยนะ เอาไปให้สามีลองชิมหน่อย และรอฟังเขาว่าเขาคิดอย่างไรกับมะขามไทยบ้าง พวกเรานั่งกินเลี้ยงด้วยกันจนถึงตีหนึ่ง พวกพี่ๆถามคำถามฉันมากมายเกี่ยวกับชีวิตของฉันในสหรัฐอเมริกา และฉันก็ถามคำถามพวกพี่ๆเขามากมาย เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในประเทศไทยที่ยังคาใจฉันด้วยเช่นกัน พวกเราต่างหัวเราะถึงเรื่องที่เราพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และมีพี่คนหนึ่งถามฉันว่า ฉันคิดถึงอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศไทย ฉันก็เลยบอกพวกพี่ๆเขาไปว่า ก็ที่นั่งกันอยู่แบบนี้นี่แหละ ฉันสนุกมากที่ได้ออกมานั่งล้อมวงอยู่นอกบ้านแบบนี้ ทุกคนนำอาหารมาแบ่งกันกินแบบนี้ ทุกคนคุยเล่นด้วยกันและหัวเราะไปด้วยกัน ไม่มีใครสนใจเรื่องเวลาเลย ไม่มีใครรีบร้อนที่จะกลับบ้านก่อนเลย ทุกคนแค่รู้สึกสนุกที่ได้มานั่งเล่นและคุยกันแบบนี้ ซึ่งฉันหวังว่าสักวันหนึ่งที่อเมริกาจะมีวัฒนธรรมแบบนี้บ้าง ฉันเล่าให้พวกพี่ๆฟังว่า เมื่อประมาณ1 ปีที่แล้ว ฉันได้ย้ายบ้านใหม่ และที่ใหม่นั้น ฉันได้เจอเพื่อนบ้านเพียงแค่3คนเท่านั้น พวกพี่ๆก็บอกฉันเลยว่า อะไรนะ ล้อกันเล่นหรือเปล่า ฉันก็เลยบอกพวกพี่ๆเข้าไปว่า ที่อเมริกาไม่มีใครมานั่งเล่นนอกบ้านแบบนี้ มันก็เลยเป็นเรื่องยากมากที่จะได้เจอกับใครสักคน แต่ที่เมืองไทย ทุกคนมักจะออกมานั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง ดังนั้นใครก็ตามที่ได้อยู่ในเมืองไทย จะไม่มีทางรู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่อย่างเหงาๆ หรืออยู่อย่างโดดเดี่ยวเลย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ กลับมารับฟังใหม่ได้ในเรื่องต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ